ผลไม้แปลกจากเมืองจีน จะว่าเหมือนลิ้นจี่ก็เหมือนจะว่าเหมือนลูกหม่อนก็เหมือนครับ มีใครเคยเห็นบ้างครับ และรู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร เดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาไปชิมและเอาไปให้คุณแม่กินด้วยครับ แม่หนูสั่งผลไม้จีนมาให้กิน ว้าว ดูจากรูปดูจากรูปเป็นไง
ดูคล้ายๆที่เรากินอะไรลูกอะไรนะ
อะไรอะ
จำชื่อไม่ได้เออหม่อน
หม่อน ลูกหม่อนเหรอ
ใช่ใช่
เหมือนหม่อนกลมๆนะแต่นี่ไม่ใช่ฮะดูดิพรีเมียมมาก
อ่า
กล่องนี้ให้ทายเท่าไหร่
เหรอ 1,000อ่ะ
1,000เกือบถูกแต่1,000อ่ะแค่ครึ่งเดียว แค่ครึ่งเดียวเพราะกล่องนี้เกือบ 2,000 บาทครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลไม้ด้านในจะเป็นอะไรนะครับนี่ทามทาดาดามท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 ามโฟมฮะ
มันแพงที่นี่แหละเนี่ยที่เก็บความเย็นนี่แหละเนี่ยถุงเก็บความเย็นนี่แหละ
สงสัยจะใช่ สงสัยจะใช่มาดูกัน 1 2 3ปริงเขาส่งมาอย่างดีเลยอันนี้เขาแช่แข็งมาให้นะเพื่อแบบว่าเก็บรักษาความเย็นนี่
อืม ใช่ มันเป็นกระเป๋าเก็บความเย็น
อ่ะ แพ็คละ950 2แพ็คก็เป็น
1,800 1,900
1,900 <laughs> ยังไม่รวมค่าส่งนะ <laughs> หนูเห็นมานานแล้วแต่หนูว่าอยากลองกินทีนี้ก็เลยลองเอามาให้แม่กินด้วยครับมาดูนะหน้าตาเป็นไง1
อ๋อ
2 3
ส โอ้ยคล้ายๆลูกหม่อนนั่นแหละแต่มันเป็นลูกกลมๆเนาะ
ไม่ใช่
ผิวมันอะ
ลิ้นจี่
เออเหมือน
เออเออใช่ใช่ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ประเทศจีน
นี่นะ เออลิ้นจี่ไทย
มาซูมมาใกล้ๆนี่คือลิ้นจี่จีนที่กินได้ทั้งเปลือก
เหรอ
เชื่อไหม หนูก็ไม่หนูพูดไปงั้นแหละเพราะหนูยังไม่เคยกินเลย <laughs> แม่ก่อนหรือหนูก่อน
พร้อมกันมา
<laughs> ได้มา
<laughs> ถ้ามันไม่ใช่ผลไม้ป่าพร้อมกัน
ได้ได้
ถ้ามันเป็นผลไม้ป่ากินก่อนเลย
โอเคมา1 2 3 ชนปิ้ง
สองสามชน อืมมีเม็ดข้างใน
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวนิดนิดเปรี้ยวมากเลยนะ
<laughs> ยังไงอีก
เปรี้ยวอยู่แต่เปรี้ยวอร่อยอร่อย
กินนะ อร่อยเหรอ
แต่กลิ่นมันก็หอมหอมนิดนิด กลิ่นมันคล้ายๆกับไอ้ ลูกหม่อนนั่นแหละ
เอาเหมือนลูกหม่อนเหรอ
อืม
ยังไม่ได้กินเลย <laughs> มาหนูลองชิมซิ
อืม
เหมือนลูกหม่อน
อืมเหมือนลูกหม่อน
ถ้าเทียบราคานะ ซื้อหม่อนกินดีกว่า
ซื้อหม่อนหม่อนบ้านเรากินดีกว่า
<laughs> ถ้าใครไม่เคยกินก็ลองกินสักครั้งหนึ่งในชีวิต
หอมหอมนิด
ดูดิ แต่มีกลิ่นหอมคล้ายๆดอกไม้ นิดหนึ่งนะฮะอ้าวใครเคยกินบ้างครับ
ๆใช่
เอ้ยเราบอกชื่อไปยังอ่ะ
ยัง
แม่รู้จักชื่อยัง
ยัง
เอ้า
ดูนะ
จะจบคลิปแล้ว ลืมบอกชื่อ อันนี้ชื่ออะไรรู้ไหมแม่
ไม่รู้ครับ
มันคือหยางเหมยครับ
หยางเหมย
หยางเหมยชื่อเป็นภาษาจีนเลยเห็นปะ
แล้วไปเป็นภาษาไทยว่าอะไรอ่ะ ลูกหม่อน
ไม่มีคือชื่อนี้เลยแม่
มันเป็นชื่อนี้เลย เพราะว่าในไทยยังไม่มี ผลไม้ตัวนี้มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนครับ หลายๆ คนเลยเรียกตามเสียงภาษาจีนเลยนะว่าหยางเหมยครับ บางคนก็เรียกว่าสตรอเบอรี่จีนครับ มีอีกหลายชื่อเรียกมากๆ อย่างเช่นยำเบอรี่ red bayberry ครับ เป็นผลไม้เมืองหนาวนะครับ จะปลูกกันเฉพาะบริเวณที่มีอากาศหนาวตลอดทั้งปีครับ โดยส่วนตัวแล้วแม็กรู้สึกว่าผลไม้ชนิดนี้นะ รสชาติไม่ต่างจากมัลเบอรี่หรือลูกหม่อนบ้านเราเลยครับ มันก็เปรี้ยวๆหวานๆครับ แต่มีกลิ่นหอม ใครที่อยากลองพิสูจน์ก็จัดไปฮะ ลองสักครั้งในชีวิตครับ แต่ดูเหมือนไอ้เจ้าซาบินกของแม็กมันจะชอบนะดูดิ ขโมยไปหนึ่งลูกด้วย ขโมยขโมย ตอนนี้แม็กกับแม่นะครับได้ทำเพจใหม่ชื่อว่าแม่ลูกกินสปะนะครับที่เป็นภาษาเหนือ แปลว่าแม่ลูกกินทุกอย่างกินไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแม็กจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่ถ้าใครจิ้มลิงก์ไม่ได้นะครับ ก็พิมพ์คำว่าแม่ลูกกินสปะตามที่แม็กพิมพ์นี้ได้เลยนะครับ เข้าไปที่เพจแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแม็กจะนำคลิปนะครับมาลงในเพจนี้โดยเฉพาะเลย เพราะเพจสดจากสวนน่านแม็กจะเอาไว้ไลฟ์สดขายของเท่านั้นครับ ฝากติดตามแม็กกับแม่ด้วยนะครับ